คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีพิจิก หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหานี้จะประกอบไปด้วยคนโสดสนิทเลิกลากันไปแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ครับ
เราดูซิว่าจะมีคนเข้ามาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นความฝันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น เปิดใจนะครับไพ่ขึ้นเป็นมั่นคง ในเรื่องของคนที่เข้ามาถามว่ามีไหมก็มีเข้ามาเมื่อใจคุณน่ะมั่นคงนะครับไพ่ขึ้นว่ามันจะมีโอกาสที่จะให้คุณได้เปิดใจนะแต่การที่จะเปิดใจเนี่ยก็ต้องถามใจตัวคุณก่อนว่าใจคุณพร้อมหรือเปล่านะครับในเรื่องของการที่จะ รับรักการจะมีรักการจะมีความสุขในความรักเนี่ยเมื่อใจคุณแบบ ไม่คิดเยอะในเรื่องอดีตนะครับแล้วก็มีความสุขในปัจจุบันและอะไรที่รู้สึกอยากจะให้บังเกิดขึ้นในเรื่องของความรักมันก็จะบังเกิดได้ด้วยเช่นกันนะดูซิว่าในเรื่องของลักษณะ ลักษณะคนที่เข้ามาเป็นอย่างไรดูซิ ลักษณะแรกนะครับเป็นอย่างไรลักษณะ2เป็นอย่างไรดูซิ ลักษณะแรกนะครับคนที่เข้ามาไพ่ขึ้นเป็นแบกโลกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความเครียดความคิดนะครับในเรื่องของลักษณะคนที่เข้ามาเขาค่อนข้างเป็นคนจริงจังในชีวิตค่อนข้างมากเหมือนกันเขาก็มีบางอย่างที่อยากให้คุณได้ช่วยเหลือเขานะครับอาจจะมาพร้อมกับความช่วยเหลือมาพร้อมกับการเกื้อหนุนกันนะครับมาเป็นในเรื่องของการที่เป็นสิ่งที่คุณเองเนี่ยต้องปรับความเข้าใจกับคนคนนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาค่อนข้างมีเรื่องเครียดเรื่องคิดเยอะนะครับเรื่องชีวิตอะไรต่างๆนะคุณอาจจะไปปลดล็อกบางอย่างให้เขารู้สึกสบายใจรู้สึกมีความสุขแต่ถามว่าเขาเองเนี่ยจะสร้างความสุขให้คุณไหมก็มันมีโอกาสที่จะมีเหมือนกันแต่เหมือนว่ามันเหมือนมันเกิดด้วยโอกาสที่เจอในเรื่องของความไม่สบายใจมาก่อนมากกว่าอ่ะดูลักษณะที่2เป็นอย่างไร เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนที่เก่งนะแล้วก็เป็นคนที่คิดบวกเวลาจะคิดจะทำอะไรอะไรเงี้ยเขาเหมือนเป็นเจ้าโปรเจกต์นะครับ ชอบวางแผนชอบทำสิ่งนั้นชอบทำสิ่งนี้นะครับแต่เขาเป็นคนเบื่อง่ายนะคือไม่ใช่เป็นคนเบื่อคุณง่ายนะแต่เหมือนว่าเขาทำอะไรแล้วแบบ ชั่วครู่ชั่วคราวนะมันเป็นเหมือนการที่เขาทำอะไรหลายอย่างพร้อมๆกันแต่บางทีก็เบื่อก็ไม่ทำเลยบางทีอยากชอบทำอะไรก็ทำอย่างเต็มที่นะเป็นคนที่ คิดข้างมีความสร้างสรรค์มีจินตนาการค่อนข้างสูงนะครับถามว่าในเรื่องความรักของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างจริงจังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องบางอย่างที่เขาเคยเจอเรื่องร้ายๆในเรื่องความรักมาเยอะดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาได้เทใจให้ใครสักคนเขาค่อนข้างจะเต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับมาดูสถานที่ดีกว่าน่าจะเจอที่ไหนดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการพักอาศัยนะไพ่ขึ้นเป็นสร้างบุญ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นความรู้สึกกระทบ มีโอกาสที่จะมีคำแนะนำนะครับจากเพื่อนคนรอบข้างนะครับมีโอกาสได้รับคำแนะนำต่างๆที่จะได้พบได้เจอจากเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้พบได้เจอเนี่ยในละแวกนะละแวกใกล้เคียงนะครับเป็นในเรื่องของการที่เป็นหมู่บ้านของคุณก็ได้ใกล้คอนโดคุณก็ได้ใกล้บ้านของคุณก็ได้นะครับหรือว่าเป็นสถานที่ที่คุณชอบไปบ่อยๆเป็นคาเฟ่คุณไปบ่อยหรือว่าไปสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไปบ่อยเนี่ยจะมีโอกาสได้พบเจอแต่ก็ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยก็อาจจะไม่เจอกับคนที่จะต้องไปออกไปพบไปเจอนะถ้าหากใครอยู่แต่บ้านเนี่ยอาจจะไม่เจอก็ได้ต้องระวังเหมือนกันว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ เพราะตัวคุณเองปิดกั้นเลยอาจจะโอกาสจะไม่ได้เจอมากกว่าน่าต้องระวังให้ดีนะครับอ่ะดูซิในเรื่องไพ่แนะนำล่ะไพ่แนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก หนึ่งอย่างนะหนึ่งแรกเลยนะครับไพ่ขึ้น8เหรียญนะครับการปรับใจให้สบายๆนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันแบบปล่อยใจชิลบ้างนะปล่อยใจให้มันรู้สึกดีบ้างปล่อยใจให้มันไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคาดหวังกับอะไรมากนักจะดีสุดนะครับในเรื่องของความรักมันจะได้ ไม่มีอะไรที่มาขวางกั้นใจของตัวคุณให้มันมากระทบกระเทือนจิตใจจนเกินไปนะไพ่ขึ้นว่าเมื่อมันจิตใจมันไม่คาดหวังเนี่ยมันเท่ากับไม่ผิดหวังนะเมื่อมีความรักมาแบบไหนมันก็เป็นในแบบที่มันควรจะเป็นนั่นแหละนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับทำความเข้าใจนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ความสัมพันธ์ที่มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้ใจคุณค่อยๆดีขึ้นใจคุณค่อยๆเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นแต่งหน้าเค้กเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มันเหมือนทำแล้วก็เรียนรู้ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่มันเป็นไปก็คือเป็นไปนะสิ่งที่มันทุกข์ก็เราปรับให้สุขได้มันเป็นเรื่องการที่เราไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนักแต่ก็ให้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันพาไปมากกว่านะครับ แยกซองต่อมาไพ่ขึ้น The Lover นะครับในเรื่องของพลังงานความรักนะไพ่ขึ้นมาเลยว่าสิ่งที่มันเป็นความรักที่มันบังเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณเองรู้สึกดีขึ้นได้นะแล้วก็ไพ่ขึ้นว่ามันอยู่ที่การกระทำคุณในปัจจุบันด้วยแต่อย่าเอาการกระทำบางอย่างความทุกข์บางอย่างในอดีตเนี่ยมาเป็นเครื่องที่มันกระทบจิตใจตัวคุณเยอะจนเกินไปนะแล้วเนี่ยบางอย่างก็ต้องลืมไปบ้างนะครับบางอย่างก็ต้อง เหมือนเอามาเป็นประสบการณ์นะแล้วก็มาปรับในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นมากกว่าไพ่ขึ้น Butterfly Effect เนี่ยมันถึงการกระทำของตัวคุณทั้งในอดีตส่งผลในปัจจุบันและปัจจุบันของคุณเนี่ยจะส่งผลถึงอนาคตในสิ่งที่คุณมองคุณจัดการความรู้สึกคุณทำทุกอย่างให้ดียิ่งขึ้นก็ด้วยการกระทำในปัจจุบันนั่นเองนะแล้วไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับในเรื่องอดีตที่มันผ่านมาเพียงแค่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็เพียงพอนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างดูสิ ไพ่เตือนไพ่ขึ้นในเรื่องอินคู่ในเรื่องความรักความลุ่มหลงนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของหนุมานในเรื่องของการที่มันเหมือนมันต้องโฟกัสให้ถูกโฟกัสให้เป็นในเรื่องของความรักบางทีในเรื่องของความรักบางอย่าง อย่าเอาอดีตนะครับมาตัดสินปัจจุบันนะเรื่องต่างๆที่มันเป็นความรักในอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นเรื่องของบางอย่างที่มันเป็นเกี่ยวกับเจ้ากรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องผ่านมาในอดีตให้มันเป็นการปล่อยวางดีกว่าแล้วก็ถ้าหากมันปล่อยวางไม่ได้มันรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสก็อาจจะต้องไปคล้ายๆกับไปอโหสิกรรมนะอาจจะตอบหน้าพระประธานก็ได้หรือถ้าหากเรารู้สึกไม่สบายใจหรือควรจะเฮ้ยเราเคยทำผิดกับใครไว้ถ้าหากคุยได้ก็มีการอโหสิกรรมซึ่งหน้าอันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะมันจะเหมือนการเป็นการที่คุณเอา บางอย่างออกจากอกตัวเองเอาภูเขาออกจากอกตัวเองมันก็จะช่วยทำให้หลายๆอย่างที่มันไม่สบายใจมันก็สบายใจขึ้นได้ด้วยนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านนะครับในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียงเหมือนเสริม แสงสว่างนะให้คุณมองเห็นแสงสว่างในเรื่องความรักให้ดีขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็มีความสมหวังมากขึ้นก็ช่วยได้นะรวมไปถึงการทำความสะอาดหิ้งพระเนี่ยเหมือนเป็นการปรับฮวงจุ้ยในบ้านนะครับปรับพลังงานในบ้านให้ดีขึ้นนะครับการดูแลปรับพรมให้ดีในเรื่องของหิ้งพระที่บ้านก็เสริมในเรื่องของจิตใจที่ดีด้วยนะเสริมอีกนิดนึงคือเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิในแต่ละวันเพื่อจะให้มีจิตใจที่คิดดีทำดีพูดดีมากขึ้นแล้วก็เรื่องอะไรที่คุณคาใจเรื่องอะไรที่คุณไม่สบายใจก็จะให้เกิดสบายใจมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับ คนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับเป็นอย่างไรดูซิอดีตไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชินีถือเหรียญนะในเรื่องของความรู้สึกเก่าๆเนี่ยไพ่ขึ้นพระเสาร์เป็นถึงความทุกข์ที่ต้องผจญความทุกข์ที่ต้องเจอความทุกข์ที่มันต้องปรับใจให้ดีขึ้นนะครับมันเป็นเหมือนการที่เหมือนปล่อยเวลาให้มันผ่านไปมากกว่าที่จะมานั่งคิดเยอะมานั่งคิดมากนะครับเหมือนเป็นการปรับใจตัวเองให้ดีขึ้นนะปัจจุบันดีขึ้นไหมไพ่ขึ้นในความกลัวนะครับขึ้นในเรื่องของเก้าดาบในเรื่องของความกลัวความกังวลต่างๆที่มันยังคงหลงเหลืออยู่ในจิตใจของตัวคุณนะไพ่จึงขึ้นในเรื่องของพระนารายณ์เนี่ยหมายถึงการเข้าใจในสิ่งที่เป็นแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับเราจะได้ไปต่อจะได้มีความสุขให้ดีให้มียิ่งขึ้นนะครับอนาคตล่ะไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชาถือไม้ ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของใจเรื่องของอารมณ์นะบางอย่างมันก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีดีกว่านะครับแล้วก็เมื่อเรายอมรับได้เนี่ยเรื่องความรักมันไปต่อได้มันสืบสานตามเจตนารมณ์คือความรู้สึกของตัวคุณเองนะครับในเรื่องของความรักที่อยากจะให้มีแบบนั้นจริงๆอยากให้สำเร็จแบบนี้จริงๆเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่คุณคิดได้นะแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตได้หรือเปล่าเท่านั้นเองแล้วก็จะเดินหน้าต่ออย่างไรมากกว่านะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของคนเก่าจะมีโอกาสหวนกลับคืนมาไหมดูซิไพ่ขึ้นพรหมลิขิตนะครับไพ่ขึ้นเก็บซ่อนความรู้สึกไพ่ขึ้นเป็น มีน้ำใจ คือมีโอกาสที่จะหวนกลับมาเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นเป็นพรหมลิขิตเหมือนในเรื่องอดีตมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะเปิดใจหรือเปล่านะครับมีน้ำใจคือคุณเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่ากับสิ่งที่เขาเป็นนะกับสิ่งที่เขารู้สึกกับสิ่งที่เขา เป็นเรื่องของนิสัยต่างๆที่คุณบางอย่างณปัจจุบันเนี่ยคุณยังยอมรับไม่ได้นะครับหากคุณยอมรับได้แล้วก็มันก็จะไปต่อได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันเคยเป็นมานะครับมาดูแนวโน้มดีกว่าว่าการที่จะกลับไปเป็นอย่างไรนะกลับไปมันดีกับตัวคุณไหมแล้วไม่กลับไปล่ะมันดีกับคุณไหมดูซิดูซิว่าอย่างไรถึงจะดีกว่ากัน การกลับไปดีไหมเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของเรื่องของเก่าเดิมๆที่มันยังพัวพันอยู่นะครับอาจจะเป็นเรื่องของมือที่3อาจจะเป็นเรื่องของความไม่สบายใจนะครับเรื่องของครอบครัวเรื่องของการเงินอะไรต่างๆที่มันยังมีความพัวพันกันอยู่มันยังมีความที่มัน เหมือนเคลียร์กันไม่ลงตัวเคลียร์กันยังไม่เรียบร้อยนะครับบางอย่างมันจึงทำให้มันเดินกันต่อค่อนข้างยากนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของถ้วยรางวัลเนี่ยหมายถึงการยอมรับถึงความเป็นตัวตนแล้วก็มีการปรับแต่ต้องใช้เวลาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนนิสัยไปอีกแบบอีกคนหนึ่งเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เราต้องยอมรับจุดนี้ด้วยไม่ใช่ว่ากลับไปคบแล้ว คุณต้องเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นั้นคุณต้องยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเขาให้ได้ไม่ใช่ว่าจะให้เขาเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับนั้นสิ่งนี้มันอาจจะเป็นความสบายใจของตัวคุณมากกว่าที่จะเป็นความแบบดีเลยนะครับมันก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ไม่ดีของเขาด้วย ดูซิถ้าไม่กลับไปล่ะ ไพ่ขึ้นว่ามันก็จะมีโอกาสที่จะสบายใจกว่าด้วยซ้ำไปนะไพ่ขึ้นดอกบัวเนี่ยหมายถึงว่ามันเหมือนหลุดพ้นแล้วอะในเรื่องของความรู้สึกที่มันแย่ๆที่มันต้องมาต้องต่อสู้ต้องมานั่งทุกข์ใจต้องมานั่งหึงหวงต้องมานั่งไม่สบายใจหลายๆอย่างมันเริ่มปลงได้มากขึ้นเมื่อเวลามันผ่านไปนะครับจริงๆไพ่เชียร์ในเรื่องของการที่เราไปข้างหน้าต่อจะดีกว่าแต่ในเมื่อหนทางมันกลับเข้ามาหากจิตใจตัวคุณเริ่มที่จะ อยากจะให้อภัยอยากจะให้โอกาสก็อย่าไปเทใจจนเสียทั้งหมดก็แล้วกันถ้าใจเราลงไปแบบนั้นนะแต่ถ้าหากเราใจเรามันไปแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเราเดินหน้าต่อก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าจะมีคนเข้ามาใหม่ไหมดูซิทำความเข้าใจตั้งสติ เร่งรีบมีโอกาสไม่ต้องห่วงเลยนะครับในเรื่องของคนที่เข้ามามีโอกาสอยู่แล้วนะเมื่อคุณเหมือนว่าคุณปรับใจตัวคุณพร้อมก่อนเรื่องคนเก่า เรื่องของหัวใจนะครับเรื่องของอดีตเนี่ยเคลียร์ให้เรียบร้อยเรื่องของความเป็นตัวคุณเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วในเรื่องความรักที่คุณต้องการความรักที่คุณอยากจะให้สมหวังเนี่ยมันก็เป็นไปได้เพียงแค่ว่าคุณเองต้องเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนให้มันไม่มีอะไรมาพัวพันใจของตัวคุณนะจะเริ่มรักใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากก็แล้วกันนะดูซิว่าในเรื่องของไพ่แนะนำอะไรบ้างนะครับไพ่แนะนำไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าหญิงถือดาบนะครับในสิ่งแรกที่เป็นเจ้าหญิงถือดาบเนี่ยหมายถึงการเรียนรู้ในสิ่งที่มันเป็นไปในอดีตแล้วมาสอนตัวเองในปัจจุบันเพื่อจะ มีความรักที่ดีขึ้นมีความรักที่มีความสุขมากขึ้นเพื่อจะปรงในสิ่งที่เป็นและเมื่อปรงในสิ่งที่เป็นได้แล้วเนี่ยเรื่องของใจมันก็ดีขึ้นพลังใจก็มีมานะไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรงหาทางออกอาจจะต้องเสริมด้วยการสวดมนต์หน่อยนะเสริมในการปรับพลังใจหน่อยเพื่อจะเข้าใจมีสติเข้าใจมากขึ้นในสิ่งที่มันเป็นจริงๆไม่ใช่ว่าเราคิดหลอกตัวเองเราคิดมากไปเองนะครับมันก็ทำให้เกิดแต่ภาวะอารมณ์ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมากนักนะครับ อย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Star นะในเรื่องของความรู้สึกจิตใจอะไรต่างๆมันต้องมองในมุมหลากหลายมุมบ้างนะครับไอ้การที่มองหลากหลายมุมเนี่ย ไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานที่มันก็ต้องใช้ใจตัวคุณเองก่อนนะครับที่มันต้องดูเรื่องของความทุกข์ดูในเรื่องของจิตใจความรู้สึกต่างๆที่มันเป็นไปของตัวคุณเองนะแล้วเมื่อจิตใจมันดีขึ้นเนี่ยก็ลองพยายามหาทำอะไรหลายอย่างดูหรือปรับเปลี่ยนมุมมองไปมองด้านอื่นบ้างหรือหาอะไรทำบ้างไปท่องไปเที่ยวบ้างเพื่อที่จะให้ใจตัวคุณนะมันคลายตัวลงนะครับมันทำให้มันมองมุมต่างมันมองมุมที่คุณเนี่ยไม่เคยมองในเรื่องของนิสัยตัวเองในเรื่องความชอบตัวเองมันจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะมันก็ช่วยทำให้เรื่องต่างๆที่คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระสังสมจักรนะครับในเรื่องของการที่เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วย กำลังใจนะไพ่ขึ้นครูบาอาจารย์การครอบครูนะครับในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพลังงานของพ่อแก่ฤาษีหรือฤาษีทั้ง108ตนนะครับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาให้พลังงานเยียวยาพลังงานให้เกิดความสมหวังแล้วก็พลังใจให้คุณเนี่ยก้าวเดินต่อไปนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องไปมูเพิ่มนิดนึงนะเพื่อจะเสริมพลังใจให้ดียิ่งขึ้นนะรวมไปถึงความมั่นใจรวมไปถึงพลังงานที่เหมือนคล้ายๆโดนบันดาลเหมือนดึงดูดพลังงานดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจก็ดีในเรื่องคนที่เข้ามาก็ดีในเรื่องของปัญหาต่างๆได้คลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับท่านบุญญาพิธิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการถวายของหอมนะครับถวายเครื่องหอมเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่เกี่ยวกับกำยานก็ได้ธูปหอมก็ได้นะอาจจะไปไหว้เกี่ยวกับพ่อแก่ฤาษีการหรือไหว้เกี่ยวกับเศียรครูบูชานะก็อาจจะถวายนิดนึงเพื่อจะเสริมนะให้ครูบาอาจารย์เมตตาเรามากขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะไปทำบุญหน่อยนะตามวัดวาอาราม3วัด7วัด9วัดนะเพื่อจะเสริมดวงให้กับตัวคุณรวมไปถึงการทำบุญแล้วก็อุทิศบุญนะครับให้กับตัวเองก่อนนะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาที่ปกปักรักษาก็จะช่วยหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยในเรื่องความรักในเรื่องชีวิตดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระเกศแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือดาบนะครับในเรื่องของความเป็นไปในเรื่องของความรู้สึกต่างๆตัวคุณเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังเยอะนะครับเรื่องความคาดหวังเรื่องการต้องให้กำลังใจตัวเองมากๆแต่ก็เข้มแข็งแล้วแหละในส่วนที่คุณเป็นนะที่ผ่านๆมานะครับในเรื่องความรักมันใช้ใจตัวคุณลงไปเยอะมากๆเหมือนกันมันเกิดแต่ความคาดหวังนะครับมันเกิดแต่ความรู้สึกที่มันค่อนข้างมาเยอะนะพอมันเยอะเกินไปเนี่ยมันก็ทุกข์ใจตัวคุณเองซึ่งมันก็ไปโทษอะไรใครไม่ได้นะครับดูซิว่าคนที่คุยด้วยเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็น ราชสีห์นะครับแล้วขึ้นเป็นเดอะซันในเรื่องความเป็นตัวเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ยึดมั่นในความเป็นตัวเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับเหมือนเขาเคยอาจจะเคยพูดหรือเคยบอกอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักนะว่าเขาต้องการแบบนี้เขาอยากจะให้เป็นไปในแบบที่เขาอยากจะให้เป็นนะครับดังนั้นเนี่ยในสิ่งที่คุณพยายามบางครั้งมันไม่ตรงกับปณิธานของเขาหรือความตั้งใจของเขานะครับนั้นในเรื่องของความรักไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไม่โอเคหรือไม่ดีนะมันเป็นเรื่องของจังหวะและกาลเวลามากกว่าที่มันจะ ตรงกันแล้วก็ให้มันดีขึ้นในเรื่องของการกระทำดีขึ้นในเรื่องของการเข้าใจกันนะครับดูซิว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณดูซิไพ่ขึ้นประสบการณ์ที่ดีนะครับไพ่ขึ้นเป็นทางสามแพร่งไพ่ขึ้นเป็นที่รู้จักนะเขาอยากรู้จักคุณมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วถามว่าความรู้สึกของเขามีไหมเขามีก็ดีด้วยนะครับเพราะไพ่ขึ้นตัวเขาเนี่ยเป็นเดอะซันเนี่ยคือเขาต้องการจะเรียนรู้ความเข้าใจยังไม่อยากที่จะไปเทใจแล้วก็ยังไม่อยากให้ต่างฝ่ายต่างมันต้องมานั่งคาดหวังกันนะครับนะหากเข้าใจกันแล้วเนี่ยมันเหมือนปัญหาต่างๆที่เขาเคยเจอเราเคยเจอมันจะไม่เกิดมันเหมือนเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของซึ่งกันและกันก็ถามว่ามุมมองเนี้ยมันก็มีข้อดีแต่บางมุมมองบางที่คุณมองเนี่ยบางทีมันก็อยากให้มันเรียนรู้กันไปเลยนะอยากจะให้มันดีขึ้นไปเลยเนี่ยบางครั้งก็รีบร้อนมากไปมันก็ไม่ได้ด้วยนะครับในเรื่องของความรักมันก็เป็นสิ่งที่มันต้องใช้เวลาและตัวเขาเองเนี่ยทางที่เขา เขาไม่ได้ปิดกั้นคุณนะต้องยอมรับไว้ก่อนว่าเขาไม่ได้ปิดกั้นคุณนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องค่อยๆเข้าใจเขาด้วยเช่นกันนะไพ่แนะนำอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเดทนะเรื่องของเวลาเห็นไหมไพ่ขึ้นเป็นนากาไซที่มันต้องค่อยๆเรียนรู้และเมื่อถึงเวลาที่มันเรียนรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นในทิศทางที่ดีนะหรือไพ่ขึ้นในเรื่องการจะเสริมเติมแต่งจะปรับใจให้มันดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นเหมือนคบกันแล้วมันไม่ต้องไป สร้างความทุกข์อะไรกันอีกเพราะมันเข้าใจกันไปหมดแล้วนะมองตาก็รู้ใจนะครับมองตาก็ยิ้มเข้าหากันได้นะครับเราจะ มีความรักที่ไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงเพราะว่ามันเชื่อใจกันอย่างเต็มที่ดังนั้นในห้วงช่วงเวลานะต่อจากนี้ให้คุณนะเรียนรู้กับเขาเข้าใจกับเขานะครับแล้วก็ให้มันเป็นเสมือนแบบวันหนึ่งถ้าหากคุณเองกับเขาเนี่ยเป็นครอบครัวกันแล้วหรือว่าคบกันไปแล้วจะ อยู่กันแบบไหนจะเป็นอย่างไรนะครับความเป็นอยู่ของเขาความเป็นอยู่ของคุณมันแมทช์กันไหมอะไรที่มันปรับกันได้เนี่ยมันค่อยๆเรียนรู้ในทีเล็กทีน้อยและความรักมันก็จะดีไปได้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ย้ายเสาต่อมาไพ่ขึ้น Temperance เนี่ยหมายถึงการปรับสมดุลเห็นไหมคือในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของความรักนะตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อยากปรับสมดุลให้มันดีด้วยเพราะสิ่งที่ผ่านมาเขาเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะซึ่งเขาอะอยากจะลบมุมนะครับลบแง่ที่มันไม่ดีนะลบในเรื่องของสิ่งที่เขารู้สึกแบบเคยผิดพลาดมาแล้วมันไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกและเขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคุณด้วยหากเขาจริงจังกับคุณแล้วเนี่ยเขาก็ไปสุดเหมือนกันแต่พอเวลาเขาเศร้าเขาเศร้าหนักเขาก็เลยกลัวตรงนั้นนะครับดังนั้นมันเป็นการปรับสมดุลให้มันดีขึ้นนะปรับสมดุลในเรื่องความรักให้มันไม่ต้องมานั่งเศร้าใจนะครับไม่ต้องมานั่งผิดหวังแต่ให้มันสมหวังแล้วไปต่อยาวๆเรื่อยๆได้เลยเนี่ยก็ถือว่าจังหวะในเรื่องความรักมันก็ไม่ได้แย่แต่เพียงว่าคุณเองอย่าไปใจร้อนรีบร้อนจนเกินไปจะดีกว่านะดูซิในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของปีขาลนะครับในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกนะต้องมีความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของพระกฤษณะนะครับการปกปักรักษาเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณด้วยคอยหนุนนำพลังงานให้เกิดความสำเร็จนะแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาดีอยู่แล้วนะครับคือไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ ราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของเทพเทวาที่เป็นผู้ชายนะอาจจะไหว้พระพิฆเนศนะครับหรือไหว้พลังงานของท้าวเวสสุวรรณก็ได้ถ้าจิตใจเรารู้สึกแบบเฮ้ยซึ่งอ่อนแอเหลือเกินนะเหนื่อยเหลือเกินไม่สบายใจเหลือเกินเนี่ยอาจจะไปขอพลังงานที่ ได้รับพลังงานที่เกิดจากความกล้านะครับเกิดความเข้มแข็งนะอาจจะขอท้าวเวสสุวรรณก็ช่วยได้หรือว่าอยากให้เกิดความสมหวังความสำเร็จนะก็ขอกับพระพิฆเนศก็ช่วยอีกหนึ่งแรงได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นทำสมาธิแล้วก็กินเจมังสวิรัติอันนี้ก็ช่วยนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำสมาธิเนี่ยเป็นการปรับพลังใจปรับจูนจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นในเรื่องความคิดมากในเรื่องความไม่สบายใจต่างๆมันก็จะเยียวยารักษาใจตัวคุณเองได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการกินเจเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่คุณเองอาจจะตั้งปณิธานนะมันเป็นการที่เหมือนเรากินเจแล้วเพื่อขออะไรบางอย่างนะหรือว่าขออะไรบางอย่างแล้วสำเร็จผลเรากินเจมันจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของ พรที่ได้รับและปรับปรุงในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาช่วยเหลือได้ด้วยอีกหนึ่งแรงเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของอดีตของคนมีคู่กันบ้างนะครับเป็นอย่างไรนะให้ขึ้นอดีตเป็นในเรื่องของอัศวินนะครับแล้วขึ้นเป็น เจ้าหญิงถือไม้นะครับมันเป็นเรื่องความคาดหวังที่มันพยายามทำให้ความรักดีขึ้นมากกว่าไอ้สิ่งเป็นทั้งความคาดหวังเป็นความต้องการเป็นความรู้สึกเป็นจิตใจอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบางทีมันเป็นในเรื่องของการที่ คุณเองและเขาเนี่ยมันต้องมีในเรื่องของการที่ฉันอยากได้แบบนั้นเธออยากได้แบบนี้นะครับมันเป็นการที่มันต่างฝ่ายต่างมี energy ที่มันแบบอยากให้ความรักเป็นในที่ตัวเองอยากจะให้เป็นแต่พอเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยมีโอกาสกระทบใจเพราะว่าบางทีเราอยากแต่อีกคู่ไม่อยากเนี่ยมันก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะดูซิแล้ว ปัจจุบันล่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับแล้วก็ขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆปรับให้มันเข้ากันมากขึ้นกับ ความต้องการของกันและกันนะต้องไปด้วยกันมันพร้อมๆกันนะไม่ใช่ว่าทำอะไรแล้วมันเหมือนไม่คุยกันนะเราทำให้เลยอะไรแบบเนี้ยเขาต้องชอบแน่เขาต้องดีแน่แต่บางทีถ้ามันขัดใจบางครั้งมันอาจจะไม่เป็นปัญหาในปัจจุบันหรอกนะมันก็แบบโอเคความตั้งใจดีก็อยากให้นะอยากให้เขา ต่างฝ่ายต่างอยากให้มีความสุขแต่พอ ไปเรื่อยๆๆๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ กระทบจิตใจนะอึดอัดใจต้องระวังตรงนี้เหมือนกันดังนั้นมีอะไรก็ต้องพูดต้องคุยนะเหมือนเขาเองเขาก็อยากจะพูดจะคุยกับคุณอยู่แล้วนะมันอยู่ที่การค้นใจกันอยู่ที่การปรับใจกันจะดีกว่านะครับอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระอิศวรนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น5ไม้เนี่ยคือถ้าในปัจจุบันไม่ปรับใจค่อนข้างเกิดปัญหาในอนาคตนะครับปัจจุบันอาจจะยังไม่เกิดนะไพ่ขึ้นในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดที่มันระเบิดออกมาจากสิ่งที่มันเก็บและกดดันของกันและกันนะครับเรื่องอะไรที่มันกระทบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเหมือนเกิดปัญหาโดยทันทีที่ คุณเองและเขาเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งตัวด้วยนะระวังให้ดีนั้นถ้าหากเราจัดการปัจจุบันให้ดีเนี่ยในเรื่องอนาคตแทบจะไม่ค่อยเป็นอะไรมากนักอ่ะดูข้อควรระวังเพิ่มเติมดูซิเป็นเรื่องอะไรนะครับไพ่ขึ้นอบอุ่นไพ่ขึ้นสุขใจไพ่ขึ้นไม่ฝังนี่ในเรื่องการคุยนี่แหละสำคัญเลยนะในเรื่องการที่ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับถูกใจแบบไหนไม่ถูกใจแบบไหนก็คุยกันตรงๆได้นะครับแต่ก็ต้องดูจังหวะนะดูจังหวะที่มันโอเคเป็นจังหวะที่คุยได้เป็นช่วงที่มันผ่อนคลายจิตใจหรือว่าเวลาที่มันเหมือนมีความสุขกันแล้วมันเหมือนเวลาเปิดใจคุยกันในแต่ละวันเนี่ยก็อาจจะเปิดใจคุยกันบ้างนะปรึกษาหารือกันในสิ่งที่เฮ้ยฉันว่ามันเป็นอย่างนี้ดีนะฉันว่าแบบนี้มันโอเคนะอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการพูดคุยให้คำปรึกษากันมากกว่ามันทำให้มันเหมือนให้เห็นถึงความรู้สึกของกันและกันให้เห็นถึงความต้องการของกันและกันนะครับบางอย่างถ้ามันไม่ถูกใจถ้ามันไม่โอเคเนี่ยมันก็คุยกันได้นะทุกอย่างมันก็ต้อง มาพึ่งพาพึ่งอาศัยกันทุกอย่างมันก็ต้องรักษาน้ำใจกันมีความสุขร่วมกันอะไรที่ไม่ชอบมันก็ เหมือนยอมคนละครึ่งทางก็ได้นะบางอย่างมันคุยกันตกลงกันมันก็ไม่ได้แย่ดีกว่า ให้มันเกิดปัญหาแล้วแล้วค่อยมาปรับอันนี้มันค่อนข้างยากกว่านะครับก็ต้องดูให้ดีต้องระวังให้มากๆก็แล้วกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่แนะนำอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Fool นะในเรื่องของการกระทำต่างๆที่บางทีมันเป็นทางเรื่องของอารมณ์นะครับคือไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันทำโดยไม่คิดทำอะไรโดยตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ในเรื่องของการที่มัน ใช้แต่ภาวะอารมณ์และคาดหวังนะใช้ความคาดหวังใช้ความต้องการของตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งนะอัตตาตัวเองที่ตั้งหมดเลยทำให้สิ่งที่มันไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้บางทีมันก็ทำให้มันรู้สึกผิดหวังผิดใจกันอะไรบางอย่างที่ คุณเองก็ไม่มีเจตนาหรอกแต่ว่ามันมีหนทางที่ทำให้เขาเข้าใจผิดได้เนี่ยระวังให้ดีนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือถ้วยนะครับในเรื่องของการที่มันต้องมองจากที่สูงนะคือการที่มองจากที่สูงเนี่ยมันเหมือนการที่เรามองปัญหาหรือมองสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะครับมองด้วยความเป็นกลางไม่ใช่ว่ามองด้วยตรงๆบางทีเรามองแค่ด้านเดียวดังนั้นหากเรามองจากที่สูงเราจะเห็นทั้งทุกๆด้านว่าเฮ้ยเขาเป็นอย่างไรเราเป็นอย่างไรนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหากเรามองให้ครบด้านเนี่ยมันทำให้เกิดการที่เฮ้ยเรารู้แล้วว่าสิ่งที่ทำเฮ้ยเราเริ่มเห็นตัวเองแล้วเฮ้ยเขาไม่ชอบว่ะเราถ้าเราเป็นเขานี่เราจะชอบไหม ต้องคิดหลากหลายมุมแล้วก็คิดถึงสิ่งที่เป็นใจเขาใจเรามากขึ้นนะครับในการที่มันทำสิ่งที่มันต้องพึงคำนึงเนี่ยคือไพ่ขึ้นทั้งสองอย่างเลยนะคือเรื่องของอบอุ่นทางจิตใจเรื่องของเสียงหัวเราะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับทั้งตัวเราและตัวเขาว่าเมื่อทำแล้วจริงๆแล้วคนเราที่ทำกันก็อยากให้ต่างฝ่ายต่างมีความสุขนั่นแหละแต่ไอ้ความสุขเราไม่ถามเขาเราจะเป็นความสุขเขาได้อย่างไรนะดังนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างความสุขที่จะเกิดขึ้นได้มันก็ต้องเกิดจากการรู้นะครับเกิดจากการทำความเข้าใจเกิดจากการถามไถ่พูดคุยมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันตกผลึกแล้วก็สร้างความสุขให้กันและกันได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะครับการสร้างความสุขซึ่งกันและกันแล้วก็ สร้างความยินดีนะครับเชื่อมั่นเชื่อใจกันนะทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นจากใจทั้งนั้นนะครับไพ่ขึ้นให้เสริมในเรื่องของการไปไหว้พระศาลหลักเมืองนะครับเพื่อจะ เสริมดวงเสริมจิตเสริมใจให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับเรื่องของใจเรื่องของพลังงานนะครับเรื่องของสิ่งที่มันขัดข้องสิ่งที่มันไม่สบายใจก็จะมีความสบายใจมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการถวายสังฆทานการกรวดน้ำมาครบเครื่องนะมาครบเครื่องนั้นก็หาเวลาก็แล้วกันเป็นวัดใกล้บ้านเป็นวัดที่เราศรัทธาเป็นวัดที่เราเคยไปทำบุญนะที่ไหนก็ได้นะครับก็ ไปทำบุญนะถวายสังฆทานกับพระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็เมื่อถวายแล้วเราก็กรวดน้ำอุทิศให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาที่ปกปักรักษาครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ให้คู่ของคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับเรื่องต่างๆที่เป็นปัญหาก็อธิษฐานไปนะครับก็จะสำเร็จผลได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องต่างๆก็จะสมหวังได้ด้วยเช่นกันนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังกันทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ